มาเติมจำนวนที่มันขาดหายไปนะคะ การใช้สูตรการแยกตัวประกอบพหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ เปลี่ยนจาก 4 x กำลังสองให้อยู่ในรูป ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ก็เลยจะได้2คูณ x ทั้งหมดยกกำลังสองพอเทค2เข้าไปในวงเล็บก็จะเป็น2กำลังสองคูณ x กำลังสองนั่นเอง ทีนี้อยากให้มี2ก็ดึง2ออกมา 2คูณกับค่า a ของเราซึ่งได้ 2x แต่2คูณ2ได้ 4x 4คูณอะไรได้ 24 4คูณ6นั่นเองนะ4คูณ6ดังนั้น ก็จะเติม6ลงไป 6คือค่า b ดังนั้นพจน์ที่3ของเรา ก็จะเป็น6ยกกำลังสอง นะ6ยกกำลังสองซึ่ง เป็นค่าบวกอยู่แล้ว ข้างบนก็จะตอบเป็น อะไรคะเป็น36นั่นเอง ทีนี้ มาดูข้อ2รอนะคะ100 x กำลังสองลบพจน์กลางบวกด้วย1ตอนนี้ได้ b คือ1แต่ค่า a ของเราไม่ใช่100ต้องเปลี่ยน10ต้องเปลี่ยน100ให้เป็นเลขยกกำลังสองก็จะเป็น10คูณ x ทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ เปลี่ยนเป็น10คูณ อันนี้เขียนให้เห็นนะคะ10กำลังสองคูณ x กำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับ10คูณ x ทั้งหมดยกกำลังสอง a ก็คือ 10x นั่นเอง ดังนั้นแทนค่าตามสูตรนะ a กำลังสองลบ 2ab ลบ 2ab 2 a ก็คือ 10x b ก็คือ1บวกด้วย1ยกกำลังสอง ดังนั้นพจน์กลางของเราก็คือ2คูณ10คูณ1นะคะคูณ x ก็จะได้ 20x นั่นเอง นะพจน์กลาง ในข้อ7นะคะก็จะเป็น 20x ทีนี้มาดูข้อที่3ข้อที่3เนี่ยต้องหาค่า a ยกกำลังสองเนาะแต่ตอนนี้ เราตามสูตรคือต้องพจน์กลางของเราก็ต้องมี2เนาะ2คูณอะไรได้40แต่อย่าลืมว่า มันต้องคูณค่า b ด้วยแต่บังเอิญ b ของเราคืออะไรคะ100หาได้จาก10กำลัง2ดังนั้น b ของเราคือ10 2คูณ10ได้20ต้องคูณ2เข้าไปอีกถึงจะเป็น40แต่อยากให้มี x ก็ต้องเป็น 2x นะคะ เห็นไหม ตัว10คือค่า b ดังนั้นค่า a ของเราก็คือ 2x นะ แต่อย่าลืมว่า พจน์หน้าของเราจะต้องยกกำลัง2ดังนั้นก็จะได้ 2x ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ2กำลัง2ก็คือ4นั่นเอง4คูณ x ยกกำลัง2นะคะ